มาเบิ่งชาวบ้านเพิ่นยามยามไซกุ้งนะครับ พี่น้องเพิ่นใส่กุ้งไว้ เพิ่นก็มายามนะครับ เป็นวิถีของชาวบ้านเฮานะครับ พี่น้องยามไซกุ้งนะครับ อยู่บริเวณ หนองน้ำแถวๆนี่แหละครับ พี่น้องครับ อยู่เมืองศรีสะเกษครับ ยามไซกุ้ง เพิ่นยามแล้วเพิ่นก็ใส่ไว้คือเก่านะครับ พี่น้องครับ นะครับ เป็นวิถีของชาวบ้านเฮานะครับ พี่น้อง ในการทำมาหากินครับ